สวัสดีค่ะสองสาวกลับมาแล้วนะคะ พอมาถึงน้องลิลลี่อารมณ์ดีมากเลย ไหนร้องเพลงอะไรคะ พี่เดย์อะ สาวๆอารมณ์ดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณพ่อเอามาส่งแล้วนะคะ ทำไมคะ โอ้ร้องเพลงอู้ร้องเพลงร้องเพลงค่ะร้องเพลงค่ะ ไหนร้องเพลงไหนร้องเพลง ร้องเพลงหน่อยค่ะ สวัสดีหน่อยค่ะ ดึงอย่าดึงกันนะคะ อย่าดึงกันนะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวลมเด้อ โอ้ร้องเพลง ลี่ร้องเพลงเหรอ โอ้ โน่นน่ะ โน่นน่ะ เป้า โน่นน่ะ ขอดีๆบอยบอกว่า พี่เดพี่เดแกล้งน้องอีกแก พี่เดแกล้งน้องอีกแล้ว สวัสดีค่ะ มาถึงก็อารมณ์ดีเลยนะคะพี่พี่จ๋า เดซี่ เออ เออ เออคุยอะไรเนาะ พี่เด ฮะ เป็นอย่าง ลิลี่ ไหนไกลตัดเล็บมามาเร็วเอามาเร็ว มาเร็วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เก่งก่อนเก่งไง
นี่
ดูเล่นอารมณ์ดีคักตัวนี้ นู่นน่ะ กอดกันกอดกอดกันกอดกันกอดกัน อ่ะกอดกันกอดกันกอดกันวิรักกันรักกันรักกันค่ะรักกันเร็ว เนี่ย นู่นน่ะ ได้สิ ว้าวเอ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ ไหนคนสวย คนสวยป๊าป๊าอยู่ไหน โอ้ยเด็ดจีไหนโอเคไหนเอาเด็ดเฮ้ย จ๋า อู้ อันนี้อะไรนี่อะไรนี่ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน เออออกออกออกค่ะออก ออกค่ะ เดซี่
อังบี
อะเดซี่เดซี่เดซี่อะเดจี้หายแล้วค่ะ พี่เดจี้ล่าเริงเลยค่ะ พี่เดซี่หายแล้วใช่ไหมคะ พี่เดซี่หายแล้วค่ะ พี่เดซี่เป็นเล็บขบนะคะ พี่พี่ค่ะ นี่แหละทำไมพี่เดซี่ถึงเป็นไข่ก็ย้อนเล็บขบนี่แหละ เป็นไข้จากเล็บขบด้วยจ้ะ
อามา
ขอดีๆ ขอดีๆ พี่ขอได้ไหม พี่เดขอดีๆได้ไหมคะ พี่ขอ สองสาวอารมณ์ดีจ้า
แม่ดีโอ
โอ้ พี่เอิร์ธไปโรงเรียนค่ะ พี่เอิร์ธไปโรงเรียนจ้า เอาสองสาวมาฝากนะคะ